มาแล้วครับ ขบวน สี่หนึ่งเจ็ด นะฮะ ก็ ถึงสถานีบ้านแฮดตามเวลาเป๊ะเลยนะฮะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะฮะ ถ้า ห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งประมาณ สิบห้า นาทีก็น่าจะกำลังผ่านนะตอนนี้ ผ่านท่าพระนะ แต่ถ้าวิ่ง ช้าหรือว่าวิ่ง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นาทีก็น่าจะยังไม่ผ่านนะตอนนี้ มีผู้โดยสารขึ้น สองคนนะฮะ น่าจะไม่รอนะ หน้า ห้าหนึ่งเจ็ด น่าจะผ่าน เอาแต่ว่าไฟยังไม่เขียวนะ ถ้าไฟยังไม่เขียวแสดงว่า ห้าหนึ่งเจ็ด ยังไม่ผ่านนะ แมนครับ ยังไม่ผ่านนะ ไฟไม่เขียวนะ จอด รอทางนะครับ น่าจะรอสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะ ความจริงไม่มีรถนะฮะ คือวันนี้ ไม่มีรถสินค้าวิ่งสวนมาเลยนะฮะ มีห้าห้าหกก็ไปตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะฮะ น่าจะเอา ห้าหนึ่งเจ็ด เปลี่ยนไปวิ่งทาง เอ่อ ทาง ทางล่องนะฮะ รถโดยสารจะได้ไม่ต้องแบบมา เสียเวลามาจอด รอทางนะฮะ ไม่รู้ว่าผู้ควบคุมการเดินรถนี่เขา มองยังไงนะ <laughs> ผมว่า คนขับก็ต้องมีบ่นบ้างนะ ต้องมารอทางนะฮะ ทั้งที่ไม่มีรถวิ่งสวนมาเลย อ่าผ่านแล้วครับ น่าจะรอทาง นาทีกว่าๆนะ